สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงานติดตั้งชุดฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น Pajero Sport GT 2.4 2020 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นที่ไม่มีติดมาจากโรงงานนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่รีโมทเดิมของรถเลยนะครับรีโมทตัวนี้เราไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใช้ของเดิมและตัวสำรองได้เลยนะครับ การใช้งานสะดวกสบายนะครับ กดปุ่ม Unlock 3 ครั้ง สั่งเปิดและปิดที่รีโมทเดิมของรถนะครับ เรานั่งอยู่ไกลๆ อยู่ในบ้านหรือว่ารัศมีรีโมทที่จับได้เราก็สามารถสั่งเปิดและปิดได้นะครับ การใช้งานจะสะดวกสบายมากๆนะครับ นอกจากนั้นยังสั่งเปิดและปิดที่สวิตช์ด้านท้ายได้นะครับ มือเปิดเดิมเราแค่บีบนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ สวิตช์ด้านท้ายแค่กดปุ่ม ฝาท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ การใช้งานจะสะดวกสบายนะครับ สั่งเปิดและปิดด้วยเซ็นเซอร์เท้านะครับ โดยใช้เท้าเตะไปที่ใต้ท้องรถ ฝาท้ายก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ ปิดก็เช่นกันนะครับ ใช้เท้าสั่งเปิดและปิดได้ทั้งสองอย่างนะครับ มีระบบ safety กันหนีบและกันกระแทกนะครับ ถ้ามีสิ่งของกีดขวางมันจะหยุดทำงานทันทีนะครับ และดีดตัวขึ้นอัตโนมัตินะครับ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกังวลนะครับ เป็นระบบ safety ของชุดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สั่งเปิดและปิดที่สวิตช์ด้านหน้าได้นะครับ สวิตช์เปิดปิดฝาท้ายจะอยู่ตรงคอนโซลตรงพวงมาลัยนะครับ เป็นเบ้าสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ งานติดตั้งเราเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราไปดูงานติดตั้งกันนะครับว่าการเก็บสายเรียบร้อยดีไหมนะครับ งานติดตั้งเราโดยช่างผู้ชำนาญนะครับ เก็บงานเรียบร้อยเช็คก่อนส่งลูกค้าอย่างดีนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆจากร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้ารับประกัน1ปีช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่นนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าจากบางซื่อพระราม 7 มากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการจากร้าน T-Shop ของเรา วันนี้ต้องขอจบงานรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ